สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ถึงคิวของ เบอร์เซิร์กเกอร์ แล้วนะครับ เบอร์เซิร์กเกอร์ วันนี้เราจะมาเล่น Beta Test นะฮะ ก็คลิปนี้เป็นการคลิปคลิปไม่ใช่ อัดคลิปของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะ ซึ่ง ผมก็พยายามที่จะรีวิว Beta Test ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ก็ลงวันละคลิปอยู่ดี <laughs> โอเค วันนี้ก็เน้นเน้นไปที่การสำรวจช่องกระเป๋าใหม่นะครับ ซึ่งกระเป๋าใหม่ของ เบอร์เซิร์กเกอร์ ก็คือ Utility Punch นะครับ กระเป๋าตะปูนั่นเอง <laughs> กระเป๋าอะไรวะ กระเป๋าตะปู กระเป๋านี้ดียังไง กระเป๋า กระเป๋าเดิม กระเป๋าเดิมก่อนนะฮะ กระเป๋าเดิมเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเลือดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาจะติด Battle Rage ห้า วินาที ซึ่งระหว่าง ห้า วินาทีเนี่ย เขาจะ trigger เร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ที่ ที่เข้าตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่กระเป๋าใหม่ไม่มีค้อนแล้วนะ ไม่มีค้อนแล้วครับ เขาบอกว่าอาวุธที่อยู่ข้างในเนี่ยจะเพิ่ม damage ไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ แต่จะโจมตีช้าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ และเมื่อไหร่ก็ตาม และ และหลังจากนั้น ห้า วินาทีเขาจะเข้าสู่สถานะ Battle Rage นะ แล้ว Battle Rage ไปเลย ห้า วินาที นั่นคือหลังจาก ห้า วิก็ Battle Rage ไปเลย ห้า วิ ไม่รอเลือดแล้วนะครับ ไม่รอเลือด แล้วก็ระหว่าง Battle Rage เนี่ย ก็จะบวกดูดเลือดไปด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เป็น Life Steal นะ Life Steal นะครับ ไม่ใช่แวมไพร์นะ เพราะฉะนั้นอาวุธที่แรงที่สุดน่าจะเหมาะกับมันนะครับ เพราะฉะนั้น ไปดูในเกมกันเลยฮะ <laughs> ชุดเกราะ เอา เอามีด อ่ะ ใส่นี่ อ่ะ ใส่นี่เข้าไป ไปกันต่อฮะ โอเค ตอนนี้ผมคิดว่า damage น่าจะน้อย เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเร่งความเร็วฮะ ตี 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 อือฮึ ตี ตี อื้อหือ เกือบ เกือบจะแพ้เหมือนกันนะ fatigue แล้วด้วย โอเค เห็นไหม เราได้ชุดแล้วฮะ เราได้ชุดแล้ว เอาใส่ฐานเข้าไป reload หนึ่งที ต้องใช้ช่องแล้วฮะ ต้องใช้ช่องถุงมือ จำเป็นนะฮะ เกมนี้ถุงมือจำเป็นมากครับ เพราะว่า อาวุธเขานี่ตีช้ามากฮะ reload หนึ่งที อืม ไม่มีอะไรไปกันต่อฮะ อาวุธที่จะใช้ตอนนี้น่าจะเป็นอาวุธที่มีขนาดเล็ก เล็กแล้วนะ สำหรับกระเป๋าใบนี้ต้องใช้อาวุธเล็กแล้วฮะ อาวุธใหญ่น่าจะเสียเปรียบนะ อย่างเช่น ดาบใหญ่ แต่ถ้าดาบใหญ่ต้องเล่นแบบสายที่แบบตีแล้วเปี้ยงแล้วหายเลยอ่ะ น่าจะเป็นสายน้องหมา ซึ่งเราจะได้เล่นไหมอ่ะ ต้องดูก่อนนะว่าเราจะได้เล่นหรือเปล่านะครับ คือขึ้นอยู่กับว่าช่วงระหว่าง หนึ่งถึงสิบ เวฟเนี่ย ดาบใหญ่จะต้องออกมาด้วยนะ เพราะว่าถ้าดาบใหญ่ไม่ออกมานี่ผมก็เล่นไม่ได้เหมือนกันนะครับ reload หนึ่งที โอ้โห มีขวานออกมาก่อน แต่ขวานตีช้ามากเลยอ่ะ สองวิน่ะ อืม เดี๋ยวผมล็อกช่องไว้ก่อนฮะ ล็อกช่องไว้ก่อนแล้วไปกันต่อฮะ ขวานใหญ่ เมื่อกี้ลองแล้ว ตีช้ามากฮะ ฝ่ายตรงข้ามเล่นพลั่ว กับโล่ฮะ อ่า เราตีก่อน เราเน้นตีไวไว้ก่อนนะ Battle Rage แล้วฮะ ตี ประมาณได้สามทีอะ <laughs> ตีได้สามที แต่เรามัน มันดีที่เราจะมีเกราะไวกว่าเขานะครับ ก็ช่วงชิงช่วงต้นเกมได้ดี อืม ดีไหม ตอนนี้เลือดเท่ากันแล้ว <laughs> เลือดเท่ากันแล้ว fatigue แล้วฮะ ตี โอ้โห ตาย damage ห้าหน่วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่ม damage หนึ่งหน่วย เออ โอ้โห ต้อง ต้องฆ่ากันด้วย fatigue แล้วเนี่ย นะฮะ โอเค อันนี้มาครับ reroll หนึ่งที เอ่อ ขออีกทีหนึ่ง อาวุธชิ้นใหญ่มันไปไหนหมดนะฮะ reroll reroll เออ ล็อกอันนี้ไว้ฮะ แล้ว อืม ยังไงเนี่ยฮะ ยังไงอะเราอะ ไปกันต่อฮะ ไปตรงข้ามมีฮังกี้เบดแล้ว <laughs> ฮังกี้เบดมี มีหอกแล้วอะ แต่เรายังแบบว่าใช้ท็อต ท็อตอยู่เลยอะ ท็อต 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 <laughs> damage เจ็ดหน่วยของเขานี่เก้า ที่สิบเอ็ดแล้วฮะ น่าจะมอบเลยมั้งเนี่ย น่าจะมอบเลยมั้ง กระเป๋าใบนี้ก็ slow <laughs> เพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ slow สามสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> เพื่ออะไรไม่รู้ คือแบบโคตรหนัก อืม เอามังกร อ่ะ reroll หนึ่งที ขออีกหนึ่งที มีค้อน มีกระเป๋า reroll หนึ่งที มีชีสฮะ เดี๋ยวผมล็อกชีสไว้ ล็อกไม่กวาดไว้ฮะ จะเป็นต้องใช้แล้ว <laughs> ไม่ใช้ไม่ได้ฮะ อ่ะ อันนี้มาเร่งความเร็ว ไม่กวาดฮะ แล้วก็ถุงมืออีกอันหนึ่งครับ ไปกันต่อฮะ อืม จะว่าไปถุงมือมันคราฟได้นี่หว่า <laughs> ลืมลืมลืม <laughs> ลืมลืม ตี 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 ตอนนี้ผมต้องเอา cooldown กลับคืนมานะ Fanny Bag Fanny Bag เร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมต้องใช้ Fanny Bag สามอันเพื่อโจมตีด้วยความเร็วปกติอะ ปกติอะ อื้อหือ ดูดิฝ่ายตรงข้ามก็เล่นแซ่ซะด้วย แซ่ เออ อ่า โอเค Fanny Bag มาอีกอันนึง ชีสมาอีกอันนึง แล้วก็ล็อกอันนี้ล็อกไว้แล้ว ขยับปุ๊บ ถุงมือครับไว้ตรงนี้ แล้วก็ชีสวางไว้นี่ครับ ไปกันต่อฮะ อุ้ย ฝ่ายตรงข้ามเล่นก้อนหินน่ะ ฝ่ายตรงข้ามเล่นก้อนหินครับ แต่เขาไม่มีฮิว มีฮิว มีฮิวในช่วงแรกฮะ ไปหมดแล้วครับ หมดแล้ว หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราถึกไว้ อึดไว้ แล้วไม่มี stamina ตีเร็วเกินไปไม่มี stamina อีก โอ้โห กำ <laughs> เออ หนักเลยครับ กล้วยลูกหนึ่ง อ่ะ ช่วยกันตี ช่วยกันตี อ่ะ โอเค อืม มีแส้มาให้เล่น เออ อ่ะ มีแส้ เอาดึงแส้ก็ได้ฮะ ไม่ไหวแล้วครับ ขายทอส ขายนี่ ซื้อ อันนี้มา ล็อกอันนี้ไว้ แล้วก็ จัดของกันใหม่ ดีกว่าฮะ อ่ะ โอเค ไปกันต่อฮะ มีแส้ก็คราฟไป มีอะไรก็ใช้ไปฮะ ตี ตอนนี้ cooldown เราเหลือ หนึ่งจุดแปด ฮะ คว้าค่าความแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม ตี Battle Rage เหมือนกันนะ Battle Rage เหมือนกัน ตี มีเลือดมากกว่าเขา สามสิบ หน่วย จากชีตฮะ จากชีต ค่อยๆ ค่อยๆเด้งขึ้นมา โอเค ชีตเราเด้งขึ้นมา อือ ความหวังเราอยู่ที่ชีตเลยนะเนี่ย <laughs> ชนะได้เพราะชีตนี่ไม่เกินเลยนะครับ ไม่เกินเลย อ่าฮะ แล้วก็เอาน้องหมามาเล่นทันไหมอ่ะ ดีไหม หรือว่ามันดูรกไป หึ น้องหมา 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 น้องหมาหรือลูนดี เล่นใส่น้องหมาดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอาอันนี้เหรอ อันนี้ตีช้าไปใหญ่ฮะ เอาเป็นน้องหมามาแล้วกันครับ น้องหมามา โอ้ย ได้หมาดำมาฮะ แล้วก็ล็อกอันนี้ไว้แล้วเดี๋ยวจัดของกันใหม่ครั้งหนึ่งนะฮะ อืม อันนี้วางตรงนี้ วางนี้ ชีสวางนี้ น้องหมาวางไว้ตรงนี้ฮะ น้องหมาวางนี้ อ่ะ เดี๋ยวถุงมือไว้ที่หลังฮะ เดี๋ยวครับน้องหมาก่อนเนาะ ครับน้องหมาก่อนครับ ไปกันต่อฮะ ตอนนี้เราก็คริแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ฮะ ซึ่งถือว่าโอเคแล้วนะ อืม ค่อยๆตีไป ค่อยๆตีไปฮะ ตีเปิด Battle Rage แล้ว เราตี ตี <laughs> ตี โอ้โห เออ ตี นี่ไฟตรงข้ามก็มี damage นะ พูดถึงตี damage โอ้โห เราคริ คริบ้างก็ชื่นใจเหมือนกันนะ คริชื่นใจแล้วตีวืดด้วย ตี อื้อหือ อ่ะ น้องหมานี่โอเคเหมือนกันนะ อืม อ่ะ น้องหมาเสร็จปุ๊บ เอาอันนี้เข้ามาก่อนครับ ล็อกอันนี้ไว้ ล็อกอันนี้ไว้ ต้องล็อกไหม ไม่ต้องล็อกก็ได้ฮะ เพราะว่าเรา อืม เอาไงดี ปึ๊บ ถุงมือเลือด ผม ผมจำคุณสมบัติถุงมือเลือดไม่ได้ฮะ ถุงมือเลือดปุ๊บ อ่า อันนี้ เขาบอกว่า trigger เร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลัง หลังจากสี่วิจะให้ดูดเลือด ห้าเปอร์ แล้วก็มีผลเสียไหม ไม่มีผลเสีย เพราะฉะนั้นผมเอามารวมถุงมือดีกว่าฮะ ปึ๊บ อ่า โอเค แบบนี้น่าสนใจกว่าครับ น่าสนใจกว่า อ่า โอเค ไปกันต่อฮะ เพราะว่าถุงมือ ถุงมือนี่มันจะทำให้เรา trigger เร็วขึ้นอยู่แล้วนะฮะ อืม ตี ตีเข้าไป ตอนนี้เรามีดูดเลือดสอง ฝ่ายตรงข้ามมี buff ให้เราลบเล่นฮะ มี buff ให้เราลบ เพราะฉะนั้นตีเราครีแล้วยี่สิบแปด ตี สามสิบ น้องหมาใช่ไหมครีเมื่อกี้ ใช่แน่ๆฮะ ตี อือหือ เออ เล่นน้องหมานี่แบบเพลินดีนะ ใช่ฮะ น้องหมานี่ค่อนข้างเก่งนะครับ ตีครีแล้วห้าสิบ ตี ตี อือหือ เออเว้ย น้องหมาจัดจ้านมากฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ น้องหมาสองตัว อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ อืม อันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็มีนกด้วย รีโลหนึ่งทีมีน้องหมาอีกตัวหนึ่งฮะ แล้วก็ เอ่ม ไม่มีอะไร อันนี้เอามาจุดไฟไหม ไม่ต้องหรอกครับ ไปกันต่อฮะ จะว่าไปช่องเรานี่ค่อนข้างจะเก็บยากเหมือนกันนะ ไอไอช่องว่างๆเนี่ย เก็บยากมากฮะ ตีคลีแล้ว สิบแปด ตอนนี้เราคลีแล้ว สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ฮะ ดูดเลือดมีอยู่ห้า อ้าวเราตี ตีเราลบ buff ฝ่ายตรงข้ามไปเรื่อยๆฮะ ขอแค่ฝ่ายตรงข้ามมี buff เราก็เก่งนะ ยี่สิบเก้า ตี หก ห้าสิบสอง แส้ตัวนี้มีคุณสมบัติในการ ฮิลตัวเองด้วยนะ <laughs> ฮิลด้วยนะ ตี อืม ฝ่ายตรงข้ามมีการเด้งเลือดมา เราคลิไปเลย เจ็ดสิบ อืม ฟาทีอีกแล้วฮะ ตี ตอนนี้เราเสียเปรียบอยู่นิดนึง เสียเปรียบเหรอ ตี หืม น้องหมาก็คลิสี่สิบนะ น้องหมาเราคลิสี่สิบเลยนะ อืม เอานี้วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเอานี้มาก่อนครับ แล้วก็รีโลเล่นหนึ่งทีมีตาเลือดอีกอันหนึ่ง อืม ตาเลือดกับอันนี้อ่ะ เดี๋ยวผมเอามารวมอันนี้แล้วกันนะ แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวผมวางไว้ท่านี้ น่าจะดี น่าจะดีฮะ เออ อันนี้วางตรงนี้ แต่ถ้าวางหลุดกระเป๋าไป เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์เรื่อง damage มันจะหายไปฮะ มันจะหายไป ถึงจะตีช้าแต่เอฟเฟกต์มันก็หายไปฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องจัดของใหม่นิดนึง เดี๋ยวผมกำลังหาช่องเล็กนะ ช่องเล็กฮะ ไว้ตรงนี้ไม่ก็หมอนข้างเสียบ <laughs> เก็บยากเหลือเกิน ฝ่ายตรงข้ามเล่นสายน้องหมาเหมือนกันครับ แต่เขาเล่นเป็น Magic Torch ฮะ เพิ่มความแรงให้กับ Hungry Blade ฮะ โอเค เราก็เน้นตี ตีแต่เราตีช้ากันมากครับ เปิด Battle Rage แล้วตี ตี ตี แต่เราตีแรงกว่าฮะ เขามี buff ให้เราใช้ เฮ้ย ฝ่ายตรงข้ามก็ตีมาเท่ากันแล้วฮะ ตอนนี้เราเสียเปรียบแล้วฮะ เสียเปรียบแล้ว เราตีเสียเปรียบเราแพ้เฉย <laughs> แพ้เฉยเลย เออ เอามีมังกรตุ้งแช่มาตัวหนึ่งฮะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้มาก่อนนะ แล้วก็เอา อันนี้เหรอ อันนี้ห้า ห้า เอาอันนี้มาก่อนแล้วกัน อันนี้มาก่อน แล้วก็ไปหยอดไว้ตรงไหนดีเนี่ย หยอดไว้ข้างบน ล็อก ล็อก เอิ่ม อืม อันนี้ผมวางไว้บนนี้ก่อนแล้วกันนะ มันจะได้ขยับไปทางนู้นได้นิดนึง แล้วก็วางทางนี้ แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยววาง วางไว้ก่อนฮะ ตอนนี้พื้นที่ยังเหลือเยอะอยู่นะ สามารถวางอะไรได้หลายอย่างอยู่ครับ หลายอย่างอยู่ เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องซีเรียสเรื่องการวางของเท่าไหร่เนาะ ไปตรงข้าม เล่นสายตาบอดฮะ โอ้โห ดู ดูเขาเด้ง เด้งตาบอดขึ้นมา สิบสองแล้วฮะ สิบเอ็ด สิบสอง อื้อหือ ตีไม่โดนฮะ เราตีไม่โดน โอกาสโจมตีโดนอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วน้องหมาเราอะ สี่สิบฮะ สี่สิบ เราตีไม่โดน อื้อหือ ฟาทีด้วย ตี ตีไม่โดนฮะ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ สายตาบอดเนี่ย ไม่ค่อยได้เห็น เออ เอานี้วางตรงนี้ อันนี้มาวางนี่ แล้วก็ เหลืออ่ะ ขายนี่อันหนึ่งซื้ออันนี้มาครับ รีโลเล่นหนึ่งที ล็อกอันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ใช้แล้วฮะ ผมมีสอง corrupted แล้วฮะ สอง corrupted แล้ว แล้วก็เอา อันนี้มาวาง อืม เอาไงดี อัน เดี๋ยวรวมมันก่อนฮะ เดี๋ยวค่อยย้ายมาไว้ตรงนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ถามว่าทำไมผมต้องเอามีดตัวนี้มานะครับ เพื่อให้เขาเพิ่มค่าแวมไพร์ให้กับ ให้กับเรานะครับ buff แวมไพร์ อุ้ยฝ่ายตรงข้ามเล่น golem ฮะ เหมือน เหมือนเล่นกับตัวเองอ่ะ อันนี้คือ buff เต็มนะครับ buff เต็ม มีการวางถุงหิน เรียบร้อยมาก โอ้โห เราตี แต่เราลบ buff ฝ่ายตรงข้ามได้ฮะ เราต้องรีบฮิว ตี ตีกันมา นี่คือ buff เต็มของ golem ฮะ buff เต็มของ golem แล้วก็มีโทเทมฮะ มีอาวุธตรงนี้ชิ้นหนึ่ง ถ้าเป็นผมเนี่ย เฮ้ย เขาจะจะเอาแค่โทเทมจริงๆเหรอ อืม น่าสนใจนะ แสดงว่าเขาเตรียมรวมโทเทมอีกอันหนึ่งเพื่อมาวางไว้ตรงนี้นะครับ อืม น่าสนใจมากสายนี้ แข็งแกร่ง ยอมรับแข็งแกร่งมากฮะ อืมฮึ มี power puppy อ่ะ น้องหมามานี้มา อันนี้มาฮะ ส่วนนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ กระเป๋า เอ้ย ผมต้องย้ายของฮะ ต้องย้ายของครับ อันนี้ออกมา อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็ อ่า ปั๊ปปี้ มาไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้ล่ะ ผมขยับ ขยับได้ฮะ ขยับได้ ปุ๊บ เอาชุดเกราะวางไว้ข้างล่าง ตรงนี้ พื้นที่บนนี้ค่อนข้างเหลือฮะ เหลือเยอะอยู่ เหลือเยอะอยู่ ปุ๊บ เอาวางไว้ตรงนี้ อันนี้วางตรงนี้ นี้วางนี่ เชอร์รี่ เบอร์เบอรี่วางนี้ฮะ โอเค เฮ้ย หลุดปะ หลุดนี่วา เออ วางไว้ตรงนี้ มันหลุดตั้งแต่ตาไหนเนี่ย ผม ผมลืมเหรอ ใช่ไหม ผมว่าผมพลาดแน่เลย <laughs> ผมพลาดแน่ๆ เออ เอาไว้ตรงนี้ นี้วาง นี้วาง อ่า วาง วางแอบแอบไว้ก่อนนะ ผม ผมพลาดมากี่เกมแล้วเนี่ย มีใครเตือนผมบ้าง <laughs> ส่วนมีดนี้ มีดนี้ต้องมาไว้ข้างกันตรงนี้ครับ ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ซีเรียสนะว่า มันจะ มันจะไม่ trigger กับไอ้เจ้า เจ้า weapon นะฮะ ตัวดาวเนาะ เพราะว่าผมจะเอามาไว้เพื่อเพิ่ม เพิ่ม stat เพิ่ม stat เฉยๆ อือฮึ ฝ่ายตรงข้ามเล่นสายตาบอดแล้วฮะ <laughs> เล่นสายตาบอด แล้วเขาต้องมี regen นะ เขาต้องมี regen ฮะในการสร้างตาบอดแล้วสร้างมันอย่างแรงซะด้วย แรงซะด้วย อืม แล้วเราไม่มีค่า luck เลยฮะ ไม่มีค่า luck เลย ตี เราตีเขาไม่โดนฮะ สิบ แต่หมาเราตี แต่ถ้า cri เนี่ย มันโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วฮะ ตีฟาดทีก็โดนแรงซะด้วยเรา เออ ทำไมเจอสองตาติด ไอคนเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ฮะ อืม มาเจอสายตาบอดนี่เล่นยากเลยฮะ แต่แต่ตาเนี้ยเราโอเคนะ ผมว่าค่อนข้างโอเค แล้วตราหมาหมาป่านี่มันหลุดตั้งแต่เมื่อไหร่ มันหลุดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมต้องย้อนคลิปดูไหมเนี่ย ใช่ต้องย้อนย้อนคลิปดูฮะ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ